เฮ้ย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  มีสาวมาทักเว้ย <laughs> สโมกี้ น้องสโมกี้ อะไรเนี่ยมึงอยากให้กูเล่นกับไฟไหมเนี่ยนะมีสัญญาว่าจะไม่เจ็บด้วยเออรีบเวลาอื่นได้เปล่าก็ได้งั้นขู่มังกรตัวนี้หน่อยได้ไหม ฉันว่าฉันไม่เคยสู้กับมังกรมาก่อนนะ อะไรวะขู่มังกรตัวไหน พูดถึงอะไรเนี่ย เออ อ๋องั้นเราสั่งของจากอัมปราตันให้มาส่งที่นี่ได้ไหม ไม่เอามึงสั่งอะไรเนี่ยซื้อไอโฟนเหรอ โอ้ยจริงดิ เธอจะบอกว่าเรื่องสนุกเพียงอย่างเดียวที่จำได้บนเจ้ายักษ์นี่ คือเล่นกับเธองั้นเหรอหืม อุ๊ย อะไรกันนี่สวัสดีทุกคนด้วยผมนนท์กับพี่ดีผมเรายังอยู่กับเกม AlchemyStars เกมแนว Puzzle อาร์ พี จี ท้าให้อัญเชิญตัวละครระดับหกดาวสุดปังได้แล้ววันนี้ นะครับผมไปแอบเปิดมาตอนเล่นได้ตัวนี้มาสโมกี้โอ้โหน้องสโมกี้นี่กูชอบมากแล้วโคตรอยากได้เลยแต่ก็ได้สมใจแหละนะสำหรับน้องสโมกี้เฮ้ยด้วยความที่ตอนนี้เกมมันก็แปลภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห เราก็จะสามารถดู story ของน้องสโมกี้ได้จริงๆจะให้เป็น main นั่นแหละแต่พอดีเข้ามาพอดีเลยน้องสโมกี้น่ารักมากเลยเซ็กซี่ขยี้ใจเหลือเกิน ไปดูแฟ้มข้อมูลหน่อยสิอันนี้ก็เป็นประวัตินะของ น้องสโมกี้ น้องสโมกี้มันเป็นธาตุไฟไงมันเลยแบบ ชอบมากวนตีนเวลามันทักมาเนี่ยน้องมันทักมามันแบบจะเอาไฟมาแย่กูให้ได้เลยถ้าใครได้ตัวนี้มานะจะรู้เดี๋ยวมึงเจอกูแย่คืนเดี๋ยวก่อน อันนี้มีเสียงน้องสโมกี้เนี่ย ไหนฟังหน่อยสิ
今日はどんな喧嘩が待ってるわけ？
นี่ โห แสงอาทิตย์มันแยงตาฉันทำไมไม่มีใครปิดม่านเนี่ย
太陽が眩しいよ。誰かカーテン閉めてくない？
เสียงภาคก็มีความหวานเหมือนอนิเมะแบบเนียนๆเลย skill ของน้องสโมกี้เนี่ย มันจะ teleport แล้วก็ไปยังตำแหน่งใดก็ได้ที่อยู่ในวงรอบตัวสองชั้น สองชั้นเลยนะเว้ย ทำให้สร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวงรอบตัว นะแล้วก็เออจะจะ reset สีช่องที่ไม่ใช่สีแดงก็คือน้องเป็นธาตุไฟไงมันก็เน้นแบบสีแดงเป็นหลักนะก็อยากให้เล่นแบบ ไอตัวที่แบบเพิ่มช่องสีแดงได้อันนี้ดีมากตัวนี้มันต้องเล่นคู่กับไอตัวนี้เว้ยเพราะว่าไอเฟลเนี่ยมันสามารถ เปลี่ยนช่องสีเหลือง เออที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยให้เป็นสีแดงได้นะอันนี้โห มันก็จะเดินกันรัวๆเลยแต่บังเอิญไอคอมที่ผมทำมาไว้เนี่ย แม่เสียดายมันยังไม่ได้อัพเวลเลยต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนคอมให้มันก่อนเดี๋ยวลองมาเล่นน้องสโมกี้ดู สักหนึ่งแมตช์ก่อนโอเค เดี๋ยวอันนี้เราต้องแบบไปไปฆ่ามันเลยดีกว่าไปฆ่ามันก่อนเร็วๆเลย โบ๊ะ
絶対に見失わない。
โอ้จะตายอยู่แล้ว เฮ้ยมันจะพังเครื่องเรา เอาได้ตัวเดียวเหรอ โอเคเดี๋ยว เราต้องไปโจมตีพวกมันละ
ターゲット追跡。
โอเคแจ๋ว มาตี นี่อ่ะ แรง เนี่ยพอเรากด
何か燃やしてきてくんない？
เริ่มใช้ skill ใช่ไหมเราจะเลือกช่องเลยเลยไอ้วงขาวๆนี่คือเป็นวงโจมตีของน้องมันนะศัตรูที่อยู่ในรอบวงเนี้ยใครก็ตามแต่นะจะโดนแบบโจมตีเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราโดดไปตรงสีเขียวตรงนี้แล้วกันมันโดดถึงอยู่ เฮ้ยมันถึงนี่ว่า
何か燃やしてきてくんない？
เอาไม่เป็นไรงั้นเราโดดแค่ตรงนี้พออ่ะมันจะโดดไปเลยดูนะ
ふん、
มันจะโดดไปเลย
燃え尽きろ。
ฟึ่มเนี่ยแล้วก็สุ่มพื้นเป็นไง ไอ้เชี่ย นี่แล้วก็สุ่ม เย็ดแค่ เอาไว้แบบ
説明容赦はしない。
กระโดดอันนี้ใช้ให้ดูเฉยเวลาเราจวนจวนตัวเงี้ยมันไม่มีที่อ่ะเรากระโดดกระโดดได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย กูว่าดีนะตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ก็ใช้ skill แบบไอ้นี่นะแบบโหโคตรกว้างอ่ะตัวนี้ตัวนี้ก็ดีไงเลยเก็บเอาไว้ตีมันตีแรง ตูม โบะโบะ โบะ โบะจริงๆมันแค่ตัวเดียวแหละกูแอคไปงั้นแหละมันตายอยู่แล้วแหละนี่ก็เป็นเอ่อน้องสโมกี้นะเล่นประมาณนี้ ก็เหมาะกับคอมไฟคอมไฟโดยตรงเลยอันนี้ก็มันเป็นตัวแบบธาตุไฟโอเคคลิปนี้เนี่ย ประมาณนี้สำหรับน้องสโมกี้แม่แต่คลิปนี้เนี่ย กะว่าจะมาสุ่ม ต่อสักหน่อยนะแต่ว่าผมไปได้การ์ดจริงมาเลยนะคลิปนี้จะไม่มีการสุ่มการ์ดในเกมแต่จะเป็นการสุ่ม การ์ดจริงแทน เยเก้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะว่าเราจะได้น้องสโมกี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่ได้ ก็คงจะเศร้าน่าดูขอให้ได้ขอให้โดนละกันไป ไปกันเลย มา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 โหไม่เคยสุ่มของจริงไม่เคยสุ่มการ์ดเลยนะเว้ย เฮ้ เฮีย โอ้โหปกติจะอัญเชิญแต่ในเกมเปิดกาชงกาจาในเกมแต่คราวนี้เราจะลองเปิดของจริงกันมาดูกันดีกว่านะว่า ใบแรก เราจะได้ ตัวอะไรบ้าง แกะแล้วนะ ไปลุ้นพร้อมกันดีกว่า เอานะ ขอหกดาวน้องสโมกี้เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมาไงวะนี่เราได้มาแล้ว นี่คือเราได้มาแล้วนะครับนี่ตัวนี้เลย หกดาวแล้วมีในทีมเราด้วยนะเนี่ย <laughs> ตัวแรกมาแล้วอีลีดอนหนึ่งตัว มาต่อไป โอเคใบที่สอง อุ้ยเฮ้ยไอ้ไว้ ไอ้เก้ ได้น้องไว้มาว่ะทุกคน เคได้น้องไว้มาด้วย ว้าว ห้าดาวนะน้องไว้น้องไว้ห้าดาว พึ่ง โอ้ใครวะเจนเขียนได้เจนมา ตัวนี้เป็นเจน เจนยานบิน เป็นน้องเจนธาตุน้ำแข็งที่แอบเห็น spoil มันมีธาตุไฟใบเนี่ยโคอี้อุ้ย นี่มันสาวน้อยหน้ามนทรงใหญ่เบิ้ม แม่ดูสิ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไทนี่นะครับไทนี่วันนะนี่ทีเด็ดคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อีลีดอนอีลีดอน ต่อไป เราลองกันต่อเลยโอเคพร้อมแล้วไป เฮ้ยหกดาวดีว่าคาลีนเย็ดเข้กูได้คาลีนมาด้วยตัวน้ำแข็ง ว้าวสโมกี้ต้องมาแล้วนะสโมกี้สโมกี้จ๋า พึบวิเวียนเป็นธาตุสายฟ้า สำหรับน้องวิเวียนโอเค ก็จะเป็น โบะเทสซ่า สาวน้อยสี่ดาวเอ้ยเขามีเขียนบอกชื่อนักพากย์ด้วยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาจะมีชื่อนักพากย์ ให้เสียงบอกเอาไว้ด้วยว่าใครเป็นคนพากย์เสียง ในใบต่อไปจะมีหกดาวอีกสักหนึ่งตัวไหมนะโบะ ไอโจลาเนี่ยมันไม่มีในเกมเราเลยแหมเปิดก็ไม่เคยได้ไม่เคยใช้ด้วยไม่รู้ดีหรือเปล่าโจลาเอาละอีกใบหนึ่งเบน พึบ น้องโอฟิน่ามาหา นะครับโอฟิน่า เฮ้ยสโมกี้นะสโมกี้นะ พึบ เฮ้ยซินชาไอ้เฮียเฮีย ซินซินไอซินชามา ซินชานี่เรามีในเกมด้วยไอตัวไอ้นั่นไงไอตัวที่มันตีทั้ง map อะ ที่มันเลือกทิศ map แล้วก็ตีกว้างๆอะเย็ดเค มาวะสโมกี้ แซนด้าดิแซนด้าแซนด้านี่ก็เป็นตัวแบบ สามดาวนะครับตัวสามดาวอยากได้สโมกี้ เอ้ยมีขาเอว กูอยากได้มึงในเกม กูอยากได้มึงในเกม มิคาเอล โอ้มิคาเอลมาเว้ย เฮ้ยสโมกี้ เคนเคน เคนเคน <laughs> ไอตัวหนึ่งเป็นอะไรนาดิน อ๋อตัวนี้คือนาดินอ่ะนี่นี่นี่นาดิน ต่อไปโบะ โบะ โอ้โหเอโฮ กูร้องไห้โอ้น้ำตาซึมเลย อีกเรื่องโมกี้ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเผื่อมีอยู่ ว้ายเทซ่าสโมกี้โอแองเจิล แองเจิล ได้แองเจิลมาแทน จริงๆตัวเนี้ยกูก็อยากได้นะแต่อยากได้ในเกม ตัวเนี้ย <laughs> โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เปิดได้นะครับสำหรับการจริงนะก็มีที่เหมือนในเด็กทีมเราด้วยก็คือตัวนี้ นี่โอลิดอนนะโอลิดอนตัวนี้ก่อนมาก่อนเลยแล้วก็ได้คารินนะครับได้น้องคารินมาแทนแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นชินซานะครับชินซาหกดาวนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซาโลนาชาโลนาชาโลนานะครับก็เป็นบุตรคนสุดท้ายนะครับแห่งลาดอนนะในตัวนี้ หมดแล้วนะครับทุกซองครบแล้วนะนี่คือ ที่เราได้มานะครับในวันนี้แล้วก็ในคลิปนี้ด้วยก็อย่าลืมใครที่ชอบเกมนี้นะครับอยากเล่นเกม AlchemyStars นะก็เป็นเกมแนว Puzzle อาร์ พี จี นะก็แบบโหลดมาได้เลยนะครับอยู่ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะก็ใครที่อยาก add เพื่อนก็ add มาได้นะครับเดี๋ยวกดไปกดรับให้แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม แล้วก็ลากันไปด้วยน้อง คนนี้ดีกว่าชาโลน่าชาโลน่านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ เยี่ยม สโมกี้จ้า เดี๋ยวไปเปิดหาในเกมต่อก็ได้วะไป